ข่าวด่วนครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสขออนุญาตชื่นชมนะครับน้องโชคผู้บ่าวมักหมอลำครับถ้าใครยังจำได้ครับทุกคนน้องโชคเนี่ยเป็น FC ตัวยงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยก็ว่าได้นะครับเรียกได้ว่าเราจะเห็นน้องเนี่ยตามงานบ่อยๆนะครับซึ่งเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้นะครับก็มีคุณยายนะครับมาพร้อมกับลูกครับทุกคนเป็น FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับคุณยายเนี่ยอยากเจออุ๋งอิ๋งมากๆนะครับทุกคนทางด้านพ่ออาชิตาเนี่ยก็เลยถามว่าได้เข้าไปถ่ายรูปกับน้องหรือยังนะครับซึ่งคุณยายเนี่ยก็ตอบว่าไม่มีเงินซื้อบัตรเข้านะครับ น้องโชคเนี่ยก็เลยพาคุณยายนะครับ ไปดูน้องนะครับที่กำลัง check sound อยู่นั่นเองแล้วก็ไปขอถ่ายรูปน้องด้านหลังเวทีนะครับซึ่งอุ๋งอิ๋งนะครับพอทราบว่าคุณยายเนี่ยอยากดูตัวเองมากๆแต่ไม่มีเงินนะครับน้องเนี่ยก็เลยได้มีการมอบเงินให้กับคุณยายแล้วก็ลูกนะครับได้มาดูโชว์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นโมเมนต์น่ารักนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งนะเรียกได้ว่าต้องขอขอบคุณไปยังน้องโชคด้วยกันแล้วกันนะครับที่นำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาให้พวกเราได้ดูกันครับทุกคนนี่คือความเมตตานี่คือบารมีของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับน้องโชคนะครับได้มีการโพสต์เอาไว้บนโซเชียลนะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้แม่นะครับขอบคุณบารมีอุ๋งอิ๋งคุณยายเนี่ยอยากมาดูน้องแต่ไม่มีตังค์ซื้อบัตรผมเลยพาไปหาน้องนะครับไปถ่ายรูปกับน้องโดยเขาไม่ได้เรียกร้องแค่อยากเห็นอุ๋งอิ๋งนะครับอุ๋งอิ๋งถามว่าอยากดูหล่าบอนะครับเขาบอกว่าอยากดูอีหล่าเลยให้ตังมาซื้อบัตรนะครับแม่ก็เลยรีบมาซื้อเข้างานทันทีนะครับอ่ะโอ้โหทุกคนขอบคุณน้องโชคเนาะที่มีการแบบว่าพาคุณยายเนี่ยไปเจอน้องแล้วก็อุ๋งอิ๋งก็เลยได้ให้ตังคุณยายเนี่ยมาซื้อบัตรเข้างานนั่นเองครับเหตุการณ์น่าจะเป็นอย่างนี้ครับถ้าอุ้มอิ่มข่าวกระแสได้ เท้าความนะครับคุณยายเนี่ยน่าจะไปดูอุ๋งอิ๋งในช่วง check sound เนาะช่วงที่เข้าไปดูฟรีนะครับแล้วก็คุณยายเนี่ยก็เลยได้มีการไปถ่ายรูปกับน้องนะครับน้องโชคเนี่ยพาเข้าไปแล้วทีนี้คุณยายไม่มีเงินซื้อบัตรเข้ามาดูโชว์ของอุ๋งอิ๋งนะครับอุ๋งอิ๋งก็เลยมอบเงินนะครับให้กับคุณยายท่านนี้เข้ามาดูน้องนั่นเองครับทุกคนโอ้โหน่ารักเนาะขนลุกนะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังน้องโชคผู้บ่าวมักหมอลำด้วยกันแล้วกันนะครับที่ ได้มีการนะครับประสานงานนะครับทุกคนเนาะให้คุณยายท่านนี้มาดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสักครั้งหนึ่งทุกคนคนเราเนี่ยต้องบอกว่า โอกาสนะครับมีไม่เหมือนกันเกิดมาจนรวยเกิดมาโอกาสไม่เท่ากันครับนี่แหละครับทุกคนคุณยายเนี่ยอยากดูอุ๋งอิ๋งมากๆนะครับจนแม้กระทั่งแบบไปดูน้อง check sound ก็ยังดีอ่ะนะครับเนาะแล้วก็อยากดูโชว์น้องอุ๋งอิ๋งมากแต่คุณยายเนี่ยไม่มีเงินซื้อบัตรเข้าไปนั่นเองครับอุ๋งอิ๋งคนที่เคยไม่ได้รับโอกาสมาก่อนคนที่เคยขนขวายหาโอกาสนะครับน้องก็อยากจะมอบโอกาสนั้นเนาะให้กับคุณยายกับหลานท่านนี้ได้มาดูน้องนั่นเองครับทุกคนเป็นเรื่องราวที่น่ารักมากนะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังน้องโชคด้วยนะน้องโชคน่ารักมากน้องโชคเนี่ยเป็นแอดมินของกลุ่ม บ้านฮักต่างแดนด้วยนะครับทุกคนแล้วฝากทุกคนด้วยนะใครที่ยังไม่ได้เข้าไปกลุ่มบ้านฮักต่างแดนเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้ครับทุกคนเนาะในกลุ่มนั้นเนี่ยน่ารักมากๆก็มีแม่หนึ่งคอสตูมต่างแดนเนาะ อยู่ในกลุ่มนั้นด้วยเป็นแอดมินนั้นด้วยนะครับทุกคนน่ารักนะครับเป็นโมเมนต์น่ารักมากๆแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่ส่งมาให้อิ่มข่าวกระแสดูเนาะแล้วก็คลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยนะครับทุกคนถูกแชร์นะครับบนโลกโซเชียลนะครับเยอะมากๆเลยนะแล้วก็ต้องบอกว่าอุ้มอิ่มเนี่ยถ้าเรื่องไหนกระแสไม่แรงอุ้มอิ่มก็อาจจะไม่ได้เอามาพูดถึงแต่นะโอ้โหคนเข้าไปแชร์แล้วก็ คนส่งมาให้อุ้มอิ่มเยอะมากๆนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ เป็นหูเป็นตาเนาะแล้วก็ไม่ว่าจะมีเรื่องราวไหนก็แล้วแต่นะครับแฟนๆเนี่ยก็จะส่งมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสดูอยู่เสมอนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากมายจริงๆครับเป็นโมเมนต์ดีๆนะครับแล้วก็วันนี้น้องอุ้มอิ่มต้องบอกว่าโอ้โหจัดรายการเสร็จถ่ายรีวิวต่อแล้วก็อัปเดตข่าวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับวันไหนที่อุ้มอิ่มไม่ได้อัปเดตข่าวน้องอุ๋งอิงนะทุกคนเนี่ยโทรตามอุ้มอิ่มแล้วอุ้มอิ่มคะวันนี้ทำอะไรอยู่คะตกข่าวแล้วค่ะ พ่อการชัยโทรหาข่าวอุ้มอิ่มคะ <laughs> โอ้ทุกคนน่ารักมาก FC แฟนคลับอุ๋งอิงน่ารักมากแล้วก็อุ้มอิ่มคือพยายามจะรับสายทุกคนพยายามจะข่าวด่วนที่สุดเพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้ดูกันนะครับทุกคนเนาะก็เป็นโมเมนต์ น่ารักน่ารักนะครับ นะครับทุกคนก็ วันนี้ก็เอาเรื่องราวดีๆนะครับมานำเสนอก็แล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยนะครับทุกคนก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับรายการอุ้มอิ่มน้องม่วนซื่นขึ้น103วันนี้คนเข้าไปขอเพลงอุ๋งอิงเยอะมากๆเพลงน้องเนี่ยยังอยู่ในชาร์ตอยู่เลยนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่12นะครับโอ้โหทุกคนครองชาร์ตมายาวนานมากๆสำหรับผู้บ่าวคนแรกแล้วก็วันนี้นะครับคนเนี่ยเข้าไปขอกันแบบว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับบทเพลงนี้เนาะ ก็ไปขอกันเรื่อยๆเลยก็แล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเราดีใจกับอุ๋งอิงในทุกๆเหตุการณ์นะครับวันนี้ทราบมาว่านะครับน้องเนี่ยได้รับรางวัลน้ำใจจากแม่ฮักเนี่ย เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวเนาะวันนี้ นะครับจากแม่ฮักจีรพรด้วยเนาะที่อิมได้มีการนำเสนอข่าวไปนะครับวันนี้เนาะนะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณไปยังน้องโชคผู้บ่าวมักหมอลำเนาะที่ได้มีการนำเรื่องราวดีๆเนี่ยมาให้อุ้มอิ่มเนาะได้ดูกันคือน้องโชคไม่ได้นำเรื่องราวมาให้แต่ว่าแฟนคลับส่งมาให้เยอะมากๆวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านแฟนเพจนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านแฟนเพจแล้วก็ทาง Facebook ส่วนตัวนะครับแล้วก็ในแอปต่อๆคนคือแท็กกันมาเยอะมากๆก็ขอบคุณมากมายจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนเลยแล้วก็ขอบคุณที่ แจ้งข่าวอุ้มอิ้มข่าวกระแสตลอดไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทุกคนสามารถทักหาอุ้มอิ้มได้ตลอดเวลานะครับ Facebook อุ้มอิ้มก็สามารถถ้าเพจเนาะไม่ได้อ่านทุกคนก็สามารถทักมาได้เลยนะครับอุ้มอิ้มก็จะอยู่ในเพจอยู่ใน Facebook นี้นะครับอันนี้เป็น Facebook ส่วนตัวรูปประจำตัวตัวนี้นะแอดมาได้เลยนะครับใครอยากส่งข่าวสารส่งเรื่องราวอยากพูดคุยกับอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับก็สามารถเนี่ยเลยนะครับส่งมาได้เลยนะครับเป็น Facebook นี้เฟซเดียวเลยนะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนาะแล้วก็ส่วนเพจน้องอิ้มก็จะมีแอดมินอยู่แต่ว่าเขาไม่ค่อยได้อ่านไงครับทุกคนเพราะว่าเพจเนี่ยส่วนมากเลยจะไม่ค่อยแจ้งเตือน นะครับแฟนเพจอุ้มอิ้มเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยแจ้งเตือนนะครับ อ่ะนะครับนะ ก็ฝากทุกคนเนาะแอด Facebook ส่วนตัวมาก็แล้วกันเนาะ นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับฝากดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่านะครับช่วงนี้เนาะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเขายังไม่ได้ปิดฤดูกาลมีงานทุกวันจริงๆก็ฝากไปยังหมอลำเนาะฝากไปยัง ทุกคนนะก็ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆด้วยนะครับยิ่งหน้าร้อนนะครับทุกคนหน้าร้อนคนเนี่ยป่วยเยอะนะครับป่วยเยอะกว่าปกติด้วยซ้ำป่วยเยอะกว่าหน้าหนาวด้วยซ้ำเนาะสำหรับอากาศร้อนก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยแล้วก็ ขอบคุณคลิปวิดีโอจากน้องโชค นะครับผู้บ่าวมาร์คหมอรำด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้เนาะ สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับทุกคน วันนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยเขา ได้ไปซื้อลำโพงใหม่แล้วเสียนนท์นะครับซื้อลำโพงใหม่นะครับทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนค่ะ